สวัสดีครับ ผมนายจรัญม่วงไหมทอง จะมาแนะนำการทำปุ๋ยแห้งบำรุงดิน ซึ่งมีขั้นตอนในการทำดังต่อไปนี้ครับ ส่วนดูส่วนผสมนะครับว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับ อันนี้น้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลครับ น้ำหมักรสจืดหนึ่งลิตร น้ำสิบลิตร แกลบดิบหนึ่งส่วนนะครับ รำหนึ่งส่วน มูลสัตว์หนึ่งส่วน นี่คือส่วนผสมที่เราต้องต้องใช้ครับขั้นตอนนะครับ เราจะเอาน้ำตาลทรายแดงนะครับ เทลงในน้ำเป็นจำนวนสิบลิตรนะครับ เมื่อเทลงไปแล้ว เราก็จะทำการคนให้ทั่วนะครับ เราก็จะคนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าน้ำตาลทรายแดงจะละลายไปในน้ำสิบลิตรนะครับเมื่อเราละลายจนได้ที่แล้วนะครับ เราก็ใช้น้ำหมักรสจืดนะครับ เทลงไปในน้ำที่เราใส่น้ำตาลทรายแดงนะครับ เราก็จะเทลงไปเลยนะครับ เราจะใช้ประมาณหนึ่งลิตรนะครับ แล้วเราก็คนอีกครั้งหนึ่งหลังจากเมื่อเราคลุกเคล้าเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเช็คดูว่าความชื้นที่เราได้ต้องประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราถึงจะใช้ได้ เมื่อเสร็จจากการเช็คแล้ว เราก็นำปุ๋ยที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปใส่บรรจุลงในถุงปุ๋ย บรรจุลงในถุงปุ๋ยนะครับ แล้วก็เก็บไว้ประมาณ เจ็ดวันนะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้เมื่อเราผสมเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำเชือกมาผูกนะครับ ที่ถุงปุ๋ย แล้วก็นำมาวางนะครับ สองวันสามวันเราก็มาพลิกหนึ่งครั้งนะครับ พลิกไปพลิกมาประมาณเจ็ดวันนะครับ สามารถนำไปใช้ได้ วิธีการใช้นะครับ เราก็ใช้ปุ๋ยแห้งนะครับ ในแปลงปลูกต้นไม้ทุกชนิดเลยนะครับ ในอัตราส่วนปุ๋ยแห้งนะครับหนึ่งกำมือนะครับ ต่อพื้นที่หนึ่งตารางเมตรส่วนพืชผักที่มีอายุเกินสองเดือนนะครับ เช่นฟักทองแตงกวานะครับ ใช้ปุ๋ยแห้งรองก้นหลุมก่อนปลูกใช้ประมาณหนึ่งกำมือนะครับ แล้วก็ไม้ยืนต้นนะครับ ควรที่จะรองก้นหลุมด้วยเศษหญ้าแล้วก็ใบไม้ฟางแห้งนะครับ แล้วก็ปุ๋ยแห้งพอประมาณนะครับ ไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยเราควรใส่ปุ๋ยแห้งสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะต่อ รอบๆโคนต้นครับ นี่ครับสิ่งที่เราจะต้องนำไปใช้ครับ